ท่านใดที่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วขึ้นสถานะเหมือนในภาพนะครับก็คือไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนกรุณาตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนหรือท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนอันนี้ท่านไม่ต้องกังวลนะครับถ้าหากท่านดำเนินการลงทะเบียนไปแล้วและปรากฏว่ากลับมาตรวจสอบพบข้อมูลแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าข้อมูลที่ท่านกรอกไปตั้งแต่แรกนั้นอาจจะผิดพลาดได้นะครับทั้งข้อมูลที่เป็นเลขประชาชนหรือว่าข้อมูลวันเดือนปีเกิดอาจจะกรอกผิดไปเลยไม่พบข้อมูลนะครับวิธีการแก้ไขก็คือให้ดำเนินการตรวจสอบเลขประชาชนบนบัตรประชาชนของท่านวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับว่าท่านได้กรอกตรงกับที่ปรากฏในหน้าบัตรประชาชนหรือไม่ซึ่งการกรอกข้อมูลนั้นต้องกรอกให้ตรงนะครับต้องกรอกให้ตรงกับบัตรประชาชนทั้งเลขประชาชนสิบสามหลักทั้งวันเกิด เดือนเกิดแล้วก็พศเกิดนะครับหากหน้าบัตรประชาชน ขึ้นเครื่องหมายขีดนะครับเครื่องหมายขีดไม่มีวันหรือว่าเดือนเกิดให้ระบุว่าไม่นะครับไม่ทราบเดือนเกิดหรือว่าไม่ทราบวันเกิดเข้าไปนะครับผมส่วนพศเกิดนั้นต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับที่บนหน้าบัตรประชาชนใครที่ตรวจสอบแล้วนะครับไม่พบข้อมูลแบบนี้เหมือนหน้าจอแบบนี้วิธีการแก้ไขก็คือต้องกลับไปตรวจสอบข้อมูลบนหน้าบัตรประชาชนว่ากรอกถูกต้องหรือไม่นะครับผมถ้ากรอกถูกต้องแล้วก็จะเจอข้อมูลของท่านเองนะครับผมซึ่งสถานะตอนนี้ที่ถือว่าโอเคนะครับก็คือสถานะที่ขึ้นว่า ลงทะเบียนสมบูรณ์เหมือนในจอแบบนี้นะครับขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ใครที่ตรวจสอบแล้วขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนสมบูรณ์เหมือนในจอแบบนี้ท่านก็แค่รอการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ตัวนี้นะครับรอผลการพิจารณาคุณสมบัติซึ่งจะประกาศผลจากแหล่งข่าวก็คือภายในเดือนนี้นะครับปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการประกาศผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งหากใครได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะครับจะมีความพิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือจะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ปัจจุบันถ้าหากใครบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหมดอายุนะครับแนะนำให้ดำเนินการต่ออายุบัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบสมาร์ทการ์ดด้วยเพื่อรอรับการใช้สิทธิ์นะครับสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รวมถึงใครที่ยังไม่ได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนกับบัญชีธนาคารก็แนะนำให้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนกับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยเพื่อที่จะรองรับการรับเงินผ่านนะครับ พร้อมเพย์เลขประชาชน ในสิทธิ์ของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่ท่านต้องดำเนินการนะครับท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมเบื้องต้นก็คือใครที่ขึ้นสถานะว่าไม่พบข้อมูลเหมือนในจอแบบนี้ก็ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลบนหน้าบัตรประชาชนแล้วก็นำมากรอกใหม่ซึ่งปัจจุบันก็เดี๋ยวรอการประกาศผลก่อนถ้าหากประกาศผลแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับก็บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมส่วนความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรถ้าหากมีความคืบหน้าประกาศผลเมื่อไหร่ ยืนยันตัวตนอย่างไรบ้าง ผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ เบื้องต้นการยืนยันตัวตนนั้น สามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยธกสหรือออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าให้รอการประกาศผลว่าท่านได้รับสิทธิ์ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ การได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อน ค่อยไปยืนยันตัวตนครับ หากใครประกาศผลออกมาแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ และจะตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันก็จะทราบผลนะครับผม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ซึ่งคาดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันจะมีเงินเข้าจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ หกหก นี้นะครับผมจะมีเงินเข้าถึงเดือนกุมภาพันธ์ หกหก นี้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ท่านถืออยู่ปัจจุบันนะครับผมโอเค ใครมีคำถามข้อสงสัยเพิ่มเติมอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ